สวัสดีครับ หนุ่มอุบลคนชุมพรครับ บ่ทันได้ไปไสครับ อยู่เทิงเขาคือเก่าครับ มื้อนี้ <coughs> มาอันนี้อีกอาชีพหนึ่งครับ อาชีพหลักๆ คือเฮ็ดสวน เฮ็ดไร่ เฮ็ดสวน เฮ็ดภูนี่แหละครับ แต่เฮ็ดสวนปาล์มครับ เวลามันว่างก็เลยเลี้ยงหนูเลี้ยงหยังครับ ว่าให้พอได้ อันนี้ ทดเงินทดทอง ซื้อกับข้าวกับน้ำ คันอยากหนูอยากหยังก็พอได้มากิน เอามากินครับ และหนูพุก หนูพุกใหญ่ อีสานบ้านเฮาอยู่ทางใต้มันบ่หลายครับ ก็เลยอยากเลี้ยงอยากหยัง ส่วนมากมีแต่หนูท้องขาวหลาย สิพามาเบิ่งครับ ว่ามันเป็นจั่งใด เฮ็ดมันเวลามันว่างมันก็หาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับ พอได้ลดค่าใช้จ่ายลง เลี้ยงไก่เลี้ยงหนูนั่นล่ะครับ ครับ พามาเบิ่งครับ นี่ครับ หลายอยู่ครับ พอได้กิน หนูนี่ก็เลี้ยงไว้เป็นกับข้าวกับน้ำครับ หลาย มีเขามาซื้อก็ขายครับ ธรรมดาละเนาะ นี่ครับ พ่อแม่พันธุ์มัน นี่ครับ อยากหลายอยู่ เฮ็ดไปซั่นละครับ อันใดที่พอได้อยู่ พอได้กิน พอได้ลดค่าใช้จ่ายเฮา นี่ครับ หนูพุก มีเฮ็ดซื่อเฮ็ดหยังพุ้นตั๊ว เฮ็ดหลายอยู่ เฮ็ดเป็นพอได้ขายพอได้หยังอยู่ นี่ครับ มีฮอดซื่อ <laughs> ก็สิว่า มันเป็นไผมาแต่ไสก็คือบ่บอกบ่อันนี้ มาเห็นแต่ถ่ายวิดีโอ แต่ก่อนสิไปทางอื่นก็ต้องรายงานเจ้าของนี่ล่ะครับ ก่อนว่า นี่คือตัวตนเจ้าของ คือว่าให้ใจได้ใจแม่นบ่ครับ ผมคิดว่านะ ก็นี่ว่าก่อนสิออกทางนอก ออกไปหาเฮ็ดคลิป เฮ็ดหยังก็ต้องเอาเรื่องราวของเจ้าของนี่ล่ะครับ ก่อนสิไปทางอื่นก็ได้ ถ้าไผเข้ามาเบิ่งมานี่ก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้เด้อครับ ว่าคนอีสานเฮาจากบ้านจากเมืองมาไกลบ้านไกลถิ่นมาก็มาอยู่มาเฮ็ดมาสู้กัน บ่ว่าแต่พี่น้องอีสานเฮา พี่น้องคนไทยเฮาสู่ผู้สู่คน แล้วก็พี่น้องที่เบิ่งไปคนไทยในต่างแดน หรือพี่น้อง สปป.ลาว ทำงานต่างแดนต่างเมือง ที่เบิ่งเข้ามาเบิ่งเข้ามาหยังก็เป็นหมู่ในเฟซบุ๊ก ในเพจผมก็เข้ามา เห็นมาเข้ามาถูกใจมาอิหยังเพจอยู่ เพจนั่นก็เฮ็ดขึ้นสร้างเรื่องหนูเรื่องหยังนี่แหละครับ แต่เปิดช่องยูทูบมานี่ก็สิเฮ็ดซุอย่างว่าซั่นเถาะไป ให้มัน ที่ว่ามันถูกต้องนะครับ อยากถ่ายทอดประสบการณ์ว่าเรื่องราวว่าไอ้นี่อีสานเฮามาจากบ้านจากเมืองมาก็อยู่จั่งซี้ ส่วนมากก็มีแต่อีสานล่ะครับ อยู่นี่ คนที่ว่าพื้นที่แท้ๆ มันบ่ค่อยมี คนพื้นที่แท้เขาอยู่ในเมือง ก็มีแถวนี้มีแต่คนต่างถิ่นทั้งเฮา ทั้งอีสานทั้งใต้อิหยังมาแหน่พู้นล่ะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย ณ ที่นี้ด้วยเด้อครับเด้อ หนุ่มอุบลคนชุมพรครับ ถ้ามีเรื่องราวอิหยังก็สิมาเล่าสู่ฟัง แต่นี่ขอเว้าเรื่องของผมก่อนว่า นี่ คนอีสานมาอยู่จั่งซี้จั่งซี้ก่อน แล้วก็สิจั่งไปหาพี่น้องหาหมู่หาพวก แล้วก็สิเว้าว่าการอยู่การกิน แล้วก็การหาอยู่หากิน เฮ็ดไร่เฮ็ดภูมันเป็นจั่งใด สวัสดีครับ